่านประโยคาวจรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายบัดนี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานไะกรรมฐา,านแล้วโดวยเฉพาะอ,อย่างยิ่งการสมาทานขอให้ท่านตั้งใจสมาทานด้วยความจริงใจและด้วยาศรัทธาแท้ อย่าถือว่าเป็นประเพณีถ้าขณะใดาจิตกันท่านหลายถือคำสมาทานเป็นประเพณีคำว่าสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีในท่านหรือว่าคำว่าสวรรย่อมไม่มีในท่านทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าสักจะว่พูดสักจะวกล่าวกล่าวตามประเพณี ถ้าเราถือกันจริงๆคำหนึ่งมีว่าอีมาหังพระกวาอตตภาวังตุมหากลงปริจฉามิซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าถ้อยคำนี้จะเป็นจริงตามคำที่ขันธนกล่าวหรือไม่ก็ขอให้ท่านังทหลายดูอิทธิบาสี และบารมีสิบทั้งสอนรายการนี้ไปจำจิตของท่านอย่างมั่นคงหรือเปล่าถ้าว่าทั้งสอมรายการนี้ไม่มีอยู่ในใจของท่านหรือว่ามีแต่ว่ามีสักตว่ามีมีอารมณ์บกคร่องอยู่บ้างและอยู่มากก็ยังไม่ขี้ว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า <c oughs> นี้คอย้ท่นหนลายวัดใจของท่านแบบนี้ มักผลต่างๆจะมีขึ้นมาได้ก็อาศัยทิบทสีและบารมีสิบแต่ขาดเหตุจังสอนวการทั้งหลายเหล่านี้แล้วท่านทั้งหลายจะไม่มีผลอะไรเลยฉะนั้นขอทุกท่านจงตั้งใจรักษากำลังใจของท่านให้มั่นคงอยู่ในอิทธิบทสีและบารมีสิบถ้าหากว่าจิตของท่านมั่นคงจริงๆ จะเป็นสุขวิปสัสสโกเตวิโชชะละพิญโยปริสัมมิทัป,ปโตทั้งสี่ระการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่เกินมีสัยของท่านและก็จอ่าถือเอาตนเองไปวัดกับใครว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาคิดว่าเราดีกว่าเขาก็เป็นการทะนงตนเกินไป คิดว่าเราเสมอเขาก็รู้สึกว่าจะเป็นการดมีจิตหยาบเกินไปคิดว่าเราเลวกว่าเขาก็รู้สึกว่าทำลายความดีของตนมากเกินไปเป็นแต่เพียงคิดว่าถ้าเราทรงความดีสองบริการในไว้ได้เราก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถที่จะทำ คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระภูมีพระภาเจ้ามาทําลายกิเลสให้เป็นสมุทิเประหารได้ข้อนี้เป็นเรื่องใหญ่ท <c oughs> ี่ท่านหลายยังมีการลดหลัง่งระหว่างการทรงกําลังใจก็เระเหตุนี้เป็นสําคัญ <c oughs> วันนี้ก็จะขอพูดต่อเรื่องที่ปีคุยานพระโปรดได้จำมาให้ดีนะ ว่าจะเป็นสุขวิปัสสโกเีวิโชสชลลพิญโยปฏิสัมพิทัประตที่อย่างนี้ใช้กำลังใจเสมอกันถ้าอารมใจเขาท่านอ่อนแอราดในทิบาทสีราดในบารมีสิบผมขอพยากรณ์ไเลยว่าไม่มีทางได้อะไรเลยแม้แต่ชาโลก,กีก็จะไม่มีในจิตของท่าน เป็นนั้นว่าเมื่อคืนนี้มาพูดค้างไว้ในด้านที่พยคุยานว่าถ้ากำลังใจของเราเข้าถึงอุปจารสมาธิสำหรับทิพยคุยานนี้อย่าลืมนะครับว่ามีแบบปฏิบัติอยู่มากสำหรับอาธิกรรมอาธิกรมิกะบุคคลหมายความว่าคนไม่เคยได้มาในชาติก่อน เพิงเริ่มต้นในการกระทำตามแบบพิสุทธิมรคท่านเลใช้เตโชกสินอาโลกสินเนโอทาจกสินเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติให้เกิดทิพยคุยานน่ว่ากันตามแบบถ้าาว่าตามแบบปฏิบัติก็ถือว่าถ้าเราจะใช้อะไรก็ได้มาเป็นกสิน นี่เพราะอย่างยิ่งเราอาจจะเอาพระพุทธร,รูปมาเป็นกสิงเราก็ใช้ได้ต่างว่าเป็นคนที่เคยได้มาแลในชายก่อนเพียงเป็นแต่เพียงสร้างอารมณ์จิตให้ถึงอุปจารสมาธิที่มีขุยานก็เกิดตอนนี้สำหรับแนวการปฏิบัติที่ผมแนะนำท่านว่าใช้คำภาวนาว่าพุทธังเมีคณิมิจ,จิตตังมาโอก ทำมังมือคินมิจิตังอุอัมะสังขงังมือคินมิจิตังอามะอุถ้าฟังอย่างนี้แล้วบางทีไปคุยกับใครเขาเขาก็จะคิดว่าผมสอนนอกรูนอกทางแต่ความจริงอันนี้เขาปฏิบัติกันได้ดีมามากแล้วก็ปฏิบัติได้ผลมาแล้วก็เป็นอันว่าถ,ถึง อนุสติทั้งสามในการคือพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติและเวลาที่ปฏิบัติต้องใช้อารมณ์เข้มแข็งการใช้อารมณ์อ่อนแอนี่ไม่ได้ต้องอจิตจับภาพพระพุทธร,รูปหรือว่าพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งไม่เป็นสำคัญเรื่องนี้เราผ่อนกันไม่ได้เลย กำลังใจจุดนี้จะต้องใช้เหมือนกันทั้งพวกฝึกวิชาสามอภิญญาหกและปฏิสัมมิทายานใช้กำลังเท่ากันแม้แต่สายสุขวิปัสสโกก็เช่นเดียวกันใจเสมอกันแต่ว่าแยกวิธีปฏิบัติเพื่อความรู้พิเศษเท่านั้นสมมติว่าท่านทั้งหลายสามารถจะทำใจเข้าถึงถึงอุปจาระสมาธิ คือนั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ทำอะไรยอยู่ก็าตามจิตสามารถจะนึกถึงภาพพระที่ท่านกำหนดไว้แต่ว่าภาพพระที่ท่านกำหนดไว้นี่โปรดจำไม่ดีว่าบางทีเรากำหนดเป็นภาพพระนั่งดีไม่ดีเห็นนึกเห็นเป็นพระนอนไปซะแล้วไม่ใช่วาดเอาเองนะตองจิตนึกขึ้นมาแล้วก็เห็นภาพนั้นชัด ้าทางที่ดีแล้วก็น้อมมาภาพพระนั้นมาไว้ในอกนี่จะดีมากบางทีเรานึกถึงภาพพระพุทธร,รูปไหวพระพุทธร,รูปกลายเป็นประสงค์เสียแล้วหรือพาพพุทธร,รูปนั่งกลายเป็นประสงค์ยืนและอประสงค์นั่งประสงค์นอนอย่างนี้จงถือว่าใช้ได้ทั้งหมดบางทีเรานึกถึงภาพพระสีเหลือง แต่กลายเป็นสีขาวไปบ้างเป็นสีคล้ำไปบ้างอะไรก็ตามใจท่านคอยจิตมันจับได้ไม่ได้ก็แล้วกันอันดับแรกนี้เราต้องเรียกนว,ว่าวิปัสสนึกคือนึกขึ้นมาบรรไดนึกเห็นภาพได้ทันทีอย่างนี้เขาเรียกว่าสร้างภาพขึ้นในอกที่อย่างที่วัดปากน้ำภาษีเจริญที่บอกให้สร้างดวงขึ้นในอก ก็แบบเดียวกันตอนนี้หาว,ว่าเมื่อท่านทั้งหลายสามารถจับอาภาพพระคำวันในอกได้นี่ต้องมีความเข้มแข็งนะเ็้ยตอนนี้เป็นเรื่องของปัญญาแล้วผมจะไม่พูดแบบที่เรียกปฏิบัติกันมาทำก่อนตามสายกันก่อน,อน,อนเอากันตรงไปตรงมาต้องให้ได้จริงๆ เมื่อทำจิตของท่านสามารถจับภาพพระนี่ได้จริงๆจะนึกขึ้นมาเวลาไหนเห็นได้จริงๆไม่ใช่ลอยมานะจะลืมภาพลอยนี่เขาไม่ใช่นี่เราใช้กำลังใจของเราให้เป็นทิพทิพยะคุย,ยานก็ปแปลว่าผู้มีความรู้คล้ายตาทิพไม่ใช่เอาลรกตาปเป็นเปนทิพ มองภาพลอยไปลอยมาอันนี้ใช้ไม่ได้เลยแล้วนี่เมื่อเราจับภาพนี้ได้ตอนนี้อารมณ์ทิพย์อยู่คุยานก็เกิดอารมณ์จิตเริ่มเป็นทิพย์แต่ก็เกิดแบบโมัวมวพทาะอะไรเพราะภาพพระที่เราเห็นเนี่ยมันชัดหรือไม่ชัดเพราะภาพพระที่เราจับนี่นหะ่ะ มันเป็นเครื่องวัดกําลังใจของเราว่าจิตเราเป็นทิพย์แจ่มใสหรือไม่แจ่มใสนี่ความจริงแล้วก็เราจะเอาเข้าไปเทียบกับพวกมโนยิธิเขานะทิพย์ปยคุยานนี่ใช้ได้ผลแต่เย่คล่องแคล่วแจ่มใสเหมือนมโนยิธินี่ไม่ได้กำลังยังอ่อนกว่ากันกันเป็นร้อยเท่าแต่ถ้าว่ามีผล ผลที่จะพึงได้ก็คือพี่สน์คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทุกจุดถ้าอารมณ์ของท่านเข้าถึงจุดนี้อันดับแรกี่อารมณ์เป็นทิพยุขยานมันจะเกิดเกิดแบบนี้ก่อนคือว่าเราใช้อารมณ์จริงๆยังไม่ได้เพราะว่ากำลังจิตยังอ่อนอยู่ เมื่อเรานอนภาวนาไปสมมติว่ามีเรื่องอะไรที่มีการขัดขอ้องแล้วเราต้องการจะรู้บันทึกไว้เขียนไว้และนึกไวต้นตอนกลางวันก็ได้แต่ว่าจะให้เรื่องนั้นมันยุ่งมากนะักเอายาพาอจุดเวลาจะนอนแล้วก็ภาวนาแล้วเรื่อยไปจนหลับภาพจะพระได้เป็นปกติ เวลาใกล้จะหลับมันเครื่องหลับเครึ่งตื่นหรือว่าเวลาตื่นตื่นไม่เต็มที่ตอนนี้จะเกิดนิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นคำว่านิมิตนี้ผมไม่ได้หมายไม่เจาะจงอาจจะเห็นโลกงวัวโูกควายรูปมารูกช้างสีขาวสีเขียวเสีแดงคนพระอะไรก็ช่างถ้าเกิดนิมิตอย่าง้นเกิดขึ้นแต่ว่าขอตือนอีกนิดหนึ่ง ว่าถ้าเราคิดว่าเราอยากจะรู้เรื่องอะไรเราตั้งใจไว้สีก,ก่อนว่าเราต้องการรู้เรื่องนี้เวลาที่ภาวนาต้องทิ้งอารมณ์นั้นทันทีเอาจิตจับเฉพาะคาภาวนาและจับภาพพระแล้วพร้อมกันนั้นก็จับลมให้ใจเขาออกไปด้วยต้องทําให้ได้นะอันนี้อย่สักแต่ว่าไม่ได้สักแต่ว่าทําได้บ้างไม่ได้บ้างจับได้บ้างไม่ได้บ้าง อย่างโน้มน้นพลาดอย่างนี้อยู่ไม่ได้แน่นี่เป็นเรื่องจริงใจนี่เมื่อพลาดนี่มไม่เกิดขึ้นอารมณ์มันจะบอกทันทีว่านิมิตนี้บอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็บันทึกจดเอาไว้มันจะตรงตามความเป็นจริงนี่หมายถึงว่าทิ่ปุโาาิตยังอ่อนและถ้าเราไม่ทิ้งอารมณ์นั้น พระทรงอารมณ์ไม่เสมออารมณ์จิตเริ่มแจ่มใสขึ้นการจับพระทรงตัวคล่องขึ้นไปเห็นใช้ขึ้นน่ะนึกเห็นนะ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ลอยมาเห็นโอลอยมาเห็นนี่ใช้ไม่ได้นะ่ะผมไม่ให้คะแนนเลยเพราะว่าผมปฏิบัติมาแล้วผมรู้ว่าอะไรมันดีอะไรไม่ดีคนที่จับภาพลอยนี่เป็นโรมณาปัาาน ภาพลอยนั่นมันเป็นดเนเพียจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิเมื่อเห็นสิ่งที่เป็นทิพย์แต่ว่าถ้าไปจับเอาคิดว่าเป็นทิพยุกุญานก็เ,นเหลวไม่ใช่คนเรื่องเนี่เเผือกันสมัคไอเรื่องเนี้ยถ้าหากว่าจิตเราจับอารมณ์มันดีขึ้นทิพยุกุญานสูงขึ้นถ้าเราอยากจะรู้อะไรขึ้นมาแล้วก็น,นึก จับภาพพระนั่นก่อนอย่าลืมนะอันนี้ทิ้งไม่ได้นะกำหนดจิตจับคำบรราจับภาพจับภาพพระนั่นก่อนเมื่อเห็นภาพพระจะเป็นภาพพระอะไรก็จำให้เป็นภาพพระก็แล้วกันแล้วก็สังเกตด,ดูเราเห็นแจ่มใสหรือไม่แจ่มใสถ้าการเห็นภาพพระชัดเจนแค่ใดเราก็จะเห็นภาพสิ่งที่เราต้องการชัดเจนเท่านั้น สมมติว่าเราอยากจะรู้ว่าในกอคนนี้ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนจงลืมความประพฤติเสียความประพฤติในปัจจุบันเื่อก่อนที่เขาจะตาย <c oughs> เขาทำอะไรทำดีทำชั่วอะไรอยู่ที่ไหนทิ้งอารมณ์เสียหมดถ้าไปก่ออารมณ์นั้นนั่นแล้วฟาทานมันกิน สมมติว่าเคยเห็นเขาลักเขาขโมยเขาปล้นเขายื้อแย่งฆ่าปลาฆ่าสัตว์อารมณ์อย่างนี้มันจะบอกตัวเองอุปาทานบอกนายคนนี้จะต้องตกนรกนี่เป็นปาทานแน่คิดว่านายกอก็คือนายกและนายกจะมีความประพฤติดีประพฤติชั่วอะไรไม่สนใจ จับคำภาวนาให้จิตเป็นอุปจารสมาธิหรือเป็นฌานให้เป็นเอกคตารมอารมณ์ทรงอยู่เสมออยู่อย่างเดียวคืออารมณ์ทรงไม่อย่างเดียวคำว่าอย่างเดียวในที่นี้หมายความว่าจับพระได้จับภาพพระกับคำภาวนาแล้วก็ลมหายใจเขาออกเห็นภาพพระชัดเท่าไหร่ นึกนจงกหนดใจว่าทวายเจ้าอยากจะรู้ว่าในกอเวลานี้อยู่ที่ไหนเพียงเท่านี้แหละภาพในกอก็จะปรากฏชัดเจนเท่ากับภาพพระที่เราเห็นนี่เป็นวิธีฝึกใหม่ๆนะถ้าว่าจิตเห็นเขาบังเอิญเราเห็นวขาข่าสัตว์ตชีวิตเป็นคนเลวเมาสกินสุรายาเมา แต่ภาพนั้นกลายเป็นภาพในกอเฉยๆเหมือนกับคนธรรมดาแก่หรือว่าเด็กหรือว่าหนุ่มเห็น <c oughs> อย่างนี้แล้วจงมีความรู้สึกว่านั่นเป็นภาพที่ในกอสนแสดงภาพเดิมให้เรารู้จักยังไม่ใช่ภาพแท้ในปัจจุบันตั้งกำหนดจิตฐานในกอว่าพูดกันด้วยใจนะ เอาใจพูดกันตอนนี้เรื่องบันทิปแล้วถามในกอว่าปัจจุบันเนี่ยเวลานี้ในกออยู่ที่ไหนและมีภาพความจริงเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาภาพในกอเดิมก็จะหายไปจะกลายเป็นภาพปัจจุบันเขาอาจจะเป็นเทวดาก็ได้เขาอาจจะเป็นพรหมก็ได้ ถ้าท่านอยาจะถามว่าเป็นเทวดาหรือพรหมได้ยังไงก็เพราะว่าเวลาก่อนที่เขาจะตายในใจเขานึกอะไรดูอย่างท่านสุปฏิทิตาเทพบุตรท่านสร้างกรรมอันลามกทุกอย่างทุกประเภทแต่เวลาก่อนจะตายใจท่านนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าชั่วขนาดเดียวท่านก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวเดึงสเสวโลก แล้วฟังพระพุทธเจ้าเทศอีกจบเดียวก็ได้พระโสดาบันฉะนั้นก่อนที่อยากจะรู้อะไรในะยาไปสืบประวัติเดิมเขาไม่ต้องไปสืบถ้าคืนสืบอ,อุปาทานม่กินไม่กินตรงไหนนึกถึงภาพก็ฆ่าสัตว์แล้วก็น,นึกว่าในกอน,นี่ต้องลงนรกละนี่ภาพสัตว์ในรกมันก็เกิดสิอย่างนี้เขาเรียกอุปาทานจะไม่ดีนะ ว่าคำโมปาทานในใช้กันเฟอ้อมากไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นโมปาทานถ้าหากว่าในกอลงนรกเราจะเห็นภาพในกออยู่ในนรกมีโทษประการใดไฟเผา,าสันผาศัพ์ฟันรแต่กายต้นนิ้วอยากแจกแจกแนึ่ว่าตกอยู่ในกระทะทนแดงเราจะเห็น ชัดเท่ากับเที่เราเห็นภาพพระนี่ผมถือว่าเป็นอันดับต้นแต่ว่าการเห็นอันดับแรกนีถ้าจิตเราทรงชานไม่ดีบางทีพอน,นึกจะถามภาพมันหายไปซะแล้วถ้าภาพมันหายไปแล้วก็ตั้งท่าใหม่ที่งอารมณ์นั้นจับอารมณ์เดิมพราอารมณ์ทรงตัวภาพนั้นก็จะเกิด พอถามอพอถามคำหนึ่งภาพหายไปสีกนี่เป็นวิธีฝึกแต่ว่าการฝึกนี่ไม่แน่นะบางคนก็ปลื้ดปลารัดได้ที่จุดปลายทางเลยนี่ผมพูดตามตามลักษณะที่จะเกิดทันนี้ราททำไมเราจะพูดกันได้ดีละ่ะต้องหัดตั้งเวลาที่ผมเคยบอกทันไว้ ว่าตั้งเวลานี้ตั้งเวลาทำยังไงเวลานี้ใช้แบบไไง่ายเอารูปกกว่าคำไม่ชักร้อยแปดลูกคือร้อยแปดจบที่ภาวนาตอนนี้จับภาพพระไปด้วยในร้อยแปดจบนี้เราจะไม่ยอมให้จิตคิดเรื่องอะไรทั้งหมดถ้ายังไม่ครบร้อยแปดจบถ้าไม่คิดขึ้นมาก่อนมีอารมณ์แทรกเริ่มต้นมันใหม่ ใช้อิธิบาทเข้าหันมาแล้วตอนนี้ใชอ้อธิบาทกับบรมีสิบเข้าหันโดยเฉพาะอย่างยิ่งอธิบาทฉันทะพอใจวิริยะเพียรต่อสูออส้กาอุปสรรคจิตจะจิตตะอจิตเขาจดจ,จ่อในเหตุนั้นปัญญาใช้ปัญญา,า,ญญาพิจรารณาคร่วรไปด้วยว่าเราภาวนาถูกภาวนาจบหรือไม่ตอนนี้ยังไม่ต้องใช้อะไรมากเพราะว่ากันทีน่ฉาน ให้ทรงอารมณ์ไวร้อยแปใช้เวลาเท่าไรแสดงว่าเราทรงสมาธิได้เวลาเท่านั้นเราก็สามารถสามามรถจะพูดกับผีเทวดารืะผมเท่าเวลาที่เราเคยทรงไว้นี่เป็นอันดับต้นแล้วก็ในอันดับต้นนี้จะมีลักษณะแปลกอย่างหนึ่งคือเวลานั่งอยู่คุยอยู่ทำอะไรอยู่โดยไม่ได้คิดภาวนานเลย แต่จิตเวลานั้นมันจับตกไปอยู่ท้งอุปจาระสมาธิพอดีจิตจะมีความรู้สึกว่าอเหตุอย่างนั้นเหตุอย่างนี้อย่าปรากฏหรือว่าเป็นภาพปรากฏแต่จิตรู้ว่าภาพนี้เป็นเหตุอนั้นอันนี้อันนี้ต้องเชื่อทันทีและห้ามคิดห้ามไตรตรองห้ามไข้โทนนมาแก้ไข คือว่าถ้าจิตพลาดเลยไปอย่างนั้นแล้วอารมณ์มันไม่ใช่ทิพย์ไปไปไข้ควนแก้ไขพิจารณาม,กมัก็ไม่ถูกไม่ถูกในอีกประการหนึ่งบางทีกําลังคุยกับเพื่อนหรนอ,อ่านหนังสือหรือทํางานอยู่มันง่วงนอนง่วงนอนทนไม่ไหวนั่น,นแสดงว่าเทวดาหรือว่าพรหมหรือพระท่านจะบอกอะไรแล้วก็มันทนไม่ไหวจริงๆ ก็ต้องไมนอนพรล้มตัวนอนผับภาพนี้ไม่เกิดจิตบอกทันทีว่าอะไรจะมีมาแล้วก็เท่านั้นแหละอาการง่วงมันก็หายไปแล้วเราก็ต้องเชื่อทันทีว่านี่เหตุนั้นมันอยู่ตรงเกิดนี่ว่ากันนี่ว่าตอนต้นๆน,นะอันนี้เราพูดกันละเอียดๆหน่อยเพราะว่าจะพูดทางด้านอภิญญาเลยทีเดียวนี่ ผมก็ไม่จําเป็นต้องพูดเพราะใช้กําลังเท่ากันเ็นแล้วก็พูดกันว่าทั้งสองอย่างเพราะบางท่านก็มีกําลังใจถึงขั้นมโนยิธิเกือปัญญาบางท่านมีกําลังใจไม่ถึงแต่ว่าถ้าใช้กําลังใจแบบนี้แล้วก็ไปฝึกมโนยิธิด้วยก็กลวยเลยนี่ผมพูดถึงว่าการ ภาวนาว่าพุธทธังมือขึ้นมีจิตตังแต่บางเอิญท่านไม่เอาอย่างนั้นท่านไปล่อนะามบัตเข้ามีหวังใช้ได้เลยแต่ว่าถ้าจิตเข้าระดับนี้กำลังจะเริ่มขยับขยับมาเรียกว่าพิญญาย,ยังไม่ยังไม่บินเพิ่มเริ่มไหวตัวนิดนิดเหมือนกัดกับต้นไม้ที่ถูกลมหน่อยหน่อย อนนี้ถ้ากาลังจิตของท่านขึ้นเป็นกําลังจิตของฌานคําว่าฌานนี่ผมจะอธิบายผมพูดมันยันเลยแล้วจิตของฌานอารมณ์มันทรงตัวผมไม่เพื่อทูตจารสมาธิเบ่งสูงพออารมณ์ตัวมันทรงตัวขึ้นมาหมดความนาคานใจสบายจบภาพพระดนนานภาพพระแจ่มใสขึ้น แบบนี้เราไม่ต้องไปฝึกแบบกระสินแล้วก็สามารถจับภาพพระได้สักห้านาทีหรือสิบนาทีใสชัดขึ้นกว่าเก่าตอนนี้เราก็ต้องทำให้คล่องทางที่ดีแล้วก็เวลาเช้ามืดตื่นขึ้นมาต้องพยายามเช้ามืดนี่มีเวลาที่มีความสำคัญมากเพราะตอนหัวค่ำนี่เราเหนื่อยมาตลอดวันมีภาระ ถึงแม้ว่าไม่มีภาระอะไรอย่างอื่นมากไม่แบกไม่หามเราก็ต้องทำโน่นทำนี่คุยคนนั่นคุยคนนี้มีภารกิจอ่านหนังสือห,หาหอจิตใจมันก็เหนื่อยเหมือนกันประสาทมันเหนื่อยชาญนี่ต้องอาศัยกำลังกายเป็นสำคัญนะอย่าลืมถ้าหากว่าร่างกายของเรามันสุดไปด้านประสาทมันสุดไปนิดเดียวบางทีเราไม่รู้สึกตัว ไม่รู้สึกตัวสุดเห็นว่ามันยังดีๆอยู่แต่รมมันมัวไปซะแล้วนี่ต้องรู้ไว้ด้วยนะแล้วก็บริการที่สองสำหรับพระทุมณเนนพระถ้าเป็นอาบัตมันก็มัวถ้าไม่มีอาบัตมันไม่มัวอันนี้เราจับตัวของเราได้ดีมันจะต้องระมัดะวังเรื่องอาบัต ถ้าบัตรใหญ่แล้วก็พังไปเลยอย่างสังขารดีเศษนี้ไม่มีหวังสังขารดีเศษหรือปราชิตกหมดหวังไปเลยตั้งแต่นิสสคีปัจจิตีไปถึงปัจจิตีนี่มันเริ่มมัวถ้าเป็นการป้องกันไว้แล้วก็เวลาตอนก่อนที่จะสมาทานเพระาะว่าเรานั่งอยู่กับเพื่อนกันแล้วก็บอกว่าวันนี้ตรวจจิบตัวที่ตั้งแต่ตอนเช้าถึงตอนนี้ จิตอารมณ์ของเรามันเสียจุดไหนบ้างในด้านของอบัตท่านมันเสียแล้วก็บอกเพื่อนพระบอสวันนี้จิตประโมหมองไปซะแล้วผมเลวไปซะหน่อยไปแล้วเมื่อจุดนั้นจุดนี้เขาผมจะพยายามตั้งใจจะไม่ทําอย่างนี้อีกจะไม่พูดอย่างนี้อีกจะไม่คิดอย่างนี้อีกบอกเขาต,งตรงๆเป็นภาษาไทยๆนั่นแหละ เนื่อง่าใจเราคิดว่าเราจะละมัดระวังไม่ยอมให้อาการอย่างนี้ที่มันเป็นอันบัตเกิดขึ้นจิตทรงตัวไว้แต่ว่าถ้าเรายังไม่ได้ฌานสมาบัตรจริงๆมัอดเผลอไม่ได้เป็นของธรรมดาอันนี้ผมไม่ตำหนิแต่ว่าขอให้ท่านตำหนิตัวของทนเองไว้ว่าเราจะไม่ยอมพลาดเนื้อบัตรเพราะถ้าว่าวันไหนอับัตรไม่กินวันนั้นแจ่มใส วันไหนไม่เปลียวันนั้นแจ่มใสวันไหนร่างกายไม่ไม่ทุพพลภาพไปความด้านประสาททรงตัววันนั้นก็แจ่มใสไม่เวลาเามุดจับภาพให้ให้จับภาพมัจับภาพพระด้วยคำภาวนาด้วยลมให้ใจเขาออกด้วยยังไม่ต้องการรู้อะไรสมุดไอการจับภาพใช้คำภาวนากำหนดรูลมให้ใจเขาออกให้มันทรงให้ดี ให้ทรงตัวดีจริงๆเมื่อทรงดูตัวดีจริงๆบังอื่นมันสว่างแล้วก่อนถึงเวลาบิดาบาัดเอา้าเ็ไม่ต้องรู้อะไรมันถ้าจิตมาทรงตัวดีจริงๆภาพพระจำสายต่างกำลังที่เ,เรลาพึงได้อย่างนี้จิตสบายเป็นกาตารมีอารมณ์แน่นพอใกล้เวลาที่ต้ออ,อกบิดาบาัดก็นึก น้อมจิตนึกไปว่าเอ๊ะวันนี้ตั้งแต่เช้ายันค่ำจะมีอะไรมาผ่านเราบ้างหรือเปล่าอารมณ์ที่ถูกใจหรืออารมณ์ที่ไม่ถูกใจมีใครบ้างเนาะผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คนที่มาทําให้เราไม่สบายใจหรือว่าทําให้เราสบายใจหรือว่าจะมันจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นจิตมันก็จะบอกนี่เรียกว่าใช้จิตกันก่อนนะ แต่เนื้อแท้จริงๆนะเขาไม่ใช่จิตแต่ใช้จิตั้าสวยก็จิตนึกถึงภาพพระถามภาพพระว่าอันวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วอารมณ์ของจิตนะั่นแหละมันก็จะบอกขึ้นมาเองว่าพระท่านบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็จดไว้ถ้าจับภาพพระจนนิ่งนิ่งมีอารมณ์สบายแล้วจิตถามภาพพระภาพพระนิมิต น่ารงมจิตมันก็บอกเข้ามาเองน่าจดไว้พร้มรับรองเลยร้อยเปอร์เซ็นไม่มีอะไรผิดอาราสาวกโกองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วก็ต้องขอต่อวนันหน้าต่อที่นี่ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอทิยา,สายใสยจ่งกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นสมควรจะเลิก